สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
สวัสดีครับพ่อเจ๊ครับ
สวัสดีครับน้องเจฟสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
วันนี้ อยู่ที่อำเภอสตึกครับผม เราจะมาลอยกระทงกันนะครับผม
เราอยู่ที่งานลอยกระทงนะคะนี่ค่ะเขาจัดงานอยู่ที่
ครับ
อำเภอสตึกของเรานะคะ นี่นะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ มีของกินมีของเล่นมากมายมาทางนี้ค่ะ มานี่ค่ะ จะพาไปดูของกินก่อนนะคะ มีอะไรบ้าง โอ้ของกินเยอะมากเลย ของกินเยอะมากเลยนะคะเนี่ย โอ้มีแต่ร้านค้าของกิน คนก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ นะคะ
เอาเล่นของเล่นก่อนดิ
อันนี้เขามีกระทงขายด้วยนะคะที่นี่
เดินดูร้านของกินก่อนครับ
จะกินอะไรคะ
ไปดูเดินดูก่อนให้
อ๋อเดินดูไปข้างล่างใช่ไหมคะ
ผมไปปาเป้าด้วยนะครับ
ได้
ไปข้างล่างไปข้างล่างกันนะ
ผมเช็คไปปาครับผมไปปาเป้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวลงไปดูของกิน
อะไร เอาคล้ายๆวะนี่
ว่า ไก่ คนเยอะมากโอ้โหร้านค้าเยอะแยะเลย นะคะ คนก็เยอะๆหน่อย ร้านค้าก็เยอะนะคะ น้องออโต้จะทำอะไรจะเล่นเหรอ นะคะโอ้กระทงมันจะสวยๆ โหมีแมงเข้าด้วยนะคะนี่ค่ะ
ได้แล้วครับผมจะไปยิงปืนครับ
ไปไหนยิงปืนอ๋อไปดูน้องออโต้ยิงปืนกันนะคะ
นั่น
ไปเลย
เอาไปที่รถไฟไว้มาเรา
ไปเลย
นี่หยังมีรถไฟแค่รอบเดียวนะ
สีนะแม่
แล้วเป้าน่ะนะ มันก็เบิดฟ้องมันเบิดน้ำยามันก็เบิดฟ้องเหรออ้วน
ไหนยิงปืนตรงไหนอะ ออโต้อ๋อตรงนั้น นะคะ ร้านค้าเยอะมากจะไปดูน้องออโต้ยิงปืนกันนะคะ ไปเลยไปกันเลยไปยิงปืน
จับเลยจับเลย
คนเยอะมาก
เดี๋ยว เทก่อน
ฮะ
ยิงปืนยิงปืน ประเทศยิงปืน ยิงปืนก่อน
อะไรครับ
ยิงปืนครับ มือฉมังอยู่แล้วมือฉมังมือฉมัง
ออโต้จะยิงปืน อ่ะแรก
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ถึงช่วงเวลาลอยนะครับผม
เล่นกี่บาทครับ
เอา20คะแนนพอ เอาลูกแมวลูก
ดูออโต้ยิงปืน
ก่อนโอ้ ข้ายังไง
โต้ยิงปืนนะ นี่ค่ะ อยากยิงปืน
ว่าสองหนุ่มนี่เบิดจักบาท
ออโต้จะยิงแล้วนะคะ
ฮะ ป้า
เลย ออโต้จะยิงปืนแล้วนะ
โอ้ ปวดแขน
ยิงเลยยิงเลย มาพี่ จะเปลี่ยนกันนะพี่มาถ่าย เอาเร็วๆ
เล็งแล้วเกินไอ้นี่ ใส่ยัง
เอาเลยยิงเลย ไม่โดนนะครับนั่นเลขนะครับนอโต้นะ ก็ช่วงนี้นะครับเราจะเดินดูงานก่อนนะครับ จะยังไม่ลอยนะครับเราจะลอยช่วงกลับบ้านนะครับผม เป็นบรรยากาศในงานนะครับ คนเยอะมากนะครับที่อำเภอสตึกนะครับ มาครอบครัวครับวันนี้ ไม่ถูกอีกแล้วครับน้องออโต้ พามาทั้งครอบครัวนะครับมาลอยกระทงนะครับวันนี้มาเล่นของเล่นด้วยนะครับมายิงปืนนะครับแล้วก็ เดินดูของกินนะครับหลายอย่าง ไม่โดนอีกแล้วครับผม มีอาหารหลากหลายนะครับของกินของใช้เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ก็จะเป็นของเล่นนะครับ โอ้นะครับคนดูครับ คนเยอะจริงๆครับผมวันนี้ แม่ FC ลอยที่จังหวัดไหนอยู่ที่ใดก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ส่วนผมและครอบครัวอยู่ที่อำเภอสตึกนะครับ นี่ก็จะเป็นไก่ย่างพิษณุโลกนะครับผม น่าทานมากเลยครับ เดี๋ยวเราดูไปทีละร้านดีกว่านะครับ ไก่ย่างร้อนๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นขนมนะครับ ขนมเบื้อง ขนมถังแตกนะครับผม น่าทานมากเลย นี่ก็เป็นร้านน้ำนะครับ ร้านเครื่องดื่มโค้กนะครับ น้ำเปล่า บรรยากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ร้อนมาก ไปไหน พาเด็กหน่อยมาลอยกระทง
เรื่องไหนคือว่าของ ไหนเนาะ ครับ
เนี่ยดอโต้ของเรา ได้สักตัวไหมออโต้
ได้แล้วยิงได้แล้วครับตัวหนึ่ง
ยิงได้หนึ่งตัวเดียวนะครับผม คือพาครอบครัวมาผ่อนคลายนะครับ มาเดินเที่ยวด้วยนะครับ ดูของกินด้วยนะครับ มาลุ้นครับว่าน้องออโต้จะยิงถูกไหม เดี๋ยวเราไปติดตามตอนลอย ไม่เดินพาเดินดูแล้วเมื่อกี้
นี่เดี๋ยว นี่ก่อน
ไป แม่บ้านบอกว่าเดี๋ยวเดินดูของกินก่อนนะครับ รองเท้านะครับนี่เป็นร้านรองเท้าสวยๆนะครับผม คือมีทุกอย่างนะครับ ครบวงจรเลยครับ น้องออโต้อยากได้อะไรลูก โต้ อยากได้อะไร ปาลูกโป่งอีก ไม่ต้องปาหรอกมั้งลูก เดินหาของเล่นเดี๋ยวก่อนไป นี่ก็เป็นกระทงของน้องออโต้ทำเองนะครับ จากโรงเรียนนะ เดี๋ยวเรารอเวลาเนาะ เดี๋ยวดึกๆสักนิดนะครับ เราถึงจะลอยนะครับผม
นี่นะคะ เราก็ได้ของกินมาแล้วนะคะ คนเยอะมากเลย
พักเติมพลังก่อนครับผม
เหนื่อยคนเยอะมากเลยนะคะ
กูเดินไม่ไหวครับคนเยอะมาก
น้องออโต้ได้เลย
ไก่ครับ
ตูดไก่ คนละไม้ กับพ่อ น้องเจเป็นของเรา
เดี๋ยวก่อนกลับนะครับ หรือทาน
อันนี้แค่ลองท้องก่อนนะคะ
ครับทานตรงนี้เสร็จเราก็จะไปลอยกระทงแล้วก็จะเดินทางกลับครับ
ค่ะ
เพราะว่า เดินไม่ไหวครับผม
ลองท้องก่อน
มาครับผม
<laughs> นี่กระทงของเรานะคะ นี่ค่ะ ซื้อเอา
เที่ยว
กินเนี่ย ผัดมาม่ากับลูกชิ้น ไม่รู้ซื้ออะไรของเยอะมากก็
ของกินเยอะมาก
แล้วคนก็เยอะด้วยนะคะแม่
ดูเลยครับ
ลองเอาตัว
ร้านไม่ว่างเลย คนเยอะเยอะจริงๆครับปีนี้
เยอะ นี่ค่ะข้างๆนะคะ อันนี้ที่เรามานั่งก็เป็นสวนหย่อมนะคะ
เรียกสวนเรือพระเกียรติครับ
สวนพระเกียรติแล้วก็ดูคนสิคะโอ้โหเยอะมาก
สวนหยอก บรรยากาศดีนะครับถ้าหนาวสักนิดนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นลมครับนี่คือร้อนครับ ร้อนแล้วก็บวกกับ คนเยอะด้วยครับ
คนเยอะโอ้ร้อนมาก
ครับร้อนมาก
ขอพักเอาแรงก่อน
ถ้ามีลมพัดเหมือนใน บ้านญี่ปุ่นเนาะ บ้านเราเนาะ
ไม้แหลมไม้แหลมไม้แหลมจังเลย
อร่อยมากครับลองท้องครับผม
ผัดมาม่า
เดี๋ยวเรามากินกันก่อนเนาะ
เราก็จะไปลอยกระทงกันนะคะ
เดี๋ยวเรา ไปลอยกระทงกันครับ
ค่ะ ขอพักเอาแรงก่อน
คือ ถ้าน้ำที่ลงนะครับคือคนจะแน่นนะครับผมต้องทยอยลงนะครับ
ค่ะ
คนก็จะเดินหาของกินแล้วก็จะมานั่งบริเวณนี้นะครับเป็นสวนหย่อม
ย่านิ่ม
ครับบรรยากาศดี ถ้าเป็นมาช่วงลมหนาวนะครับช่วงหนาว
ๆค่ะ
เย็นสบายมาก เดี๋ยวเราขอทาน อาหารแป๊บนึงนะครับผม
ค่ะแล้วเราก็จะไปลอยกระทงกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันเลยครับ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปลอยกระทงกันเลยนะคะ นี่ค่ะ
ครับหลังจากที่ ลองท้องเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาลอยกระทงกันจุดเทียนก่อนนะครับผม
น้องออโต้จุด
น้องออโต้จุด
เห็นไหมคะกระทงเยอะมาก
เยอะมากครับน้ำเยอะน้ำก็เยอะคนก็เยอะ จีเป็นของเราก็ง่วงนะครับเดินปวดมากเลย
จุดเอาไปลอยกันเลย
เดี๋ยวเขา
จีแปนโวยวาย มาลูกมาโน่นโน่นโน่น ไปลอยเลยนะคะ
เราจะลอยเลยเนาะ เดี๋ยวผมอธิษฐานก่อนนะครับ
โต้อธิษฐาน
ยังไม่ได้จุดเลยครับ
เอาจุดจุดจุด
เอาตัวจุดก่อน เอาตัวจุดก่อน บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับริมน้ำครับคนเยอะดูจากกระทงครับฝั่งนู้นนะครับ ผมก็มีมาลอยนะครับ ฝั่งนี้ก็เยอะนะครับ
นี่ค่ะบรรยากาศแม่น้ำมูลของเรานะคะนี่ แม่น้ำมูลอยู่สตึก
ปกติเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่1ที่2จะมีงานแข่งเรือนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ในปีนี้นะครับ เนื่องจากของโควิดแล้วก็ น้ำเยอะนะครับ
คนเยอะมาก ก็จะเยอะ
นี่ก็เก็บบรรยากาศนะครับ ถ่ายคลิปให้แม่แม่ FC ได้ดูกันครับว่า ประเพณีบ้านเรานะครับลอยกระทงมีกันทุกปีนะครับผม
อาจจะเป็นไปลอยด้วยนะคะอาจจะเป็นไปลอยด้วยอาจจะไปลอยน้ำไปเลยค่ะ
น้องโต้ขึ้นยัง
<laughs> ดื้อ
เราจะมาอธิษฐานกันก่อนนะครับ
โอ้ยจะไปแล้วมาอุ้มเอาด้วยค่ะ
สาธุ ครับนี่ก็มาขอขมาลาโทษแม่น้ำคงคานะครับ
เออ
ผมในนามของป้าแจ็คก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับในสิ่งไม่ดีนะครับ ภายใน ปีนี้และปีที่ผ่านมานะครับ ก็ฝากฝังลอยไปกับกระทงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหตุการณ์เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ หรือว่าสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับ เราก็ขอฝากไปกับกระทงเลยนะครับ ผม ขอให้แต่มีสิ่งดีเข้ามานะครับ มา พ่อหญิงลอยไหมพ่อหญิงถ่ายตรงนี้เนาะ
อุ้มก่อนอุ้มก่อนค่ะอุ้มก่อนอุ้มก่อน อุ้มไปลอยด้วยเลย
เดี๋ยวอุ้มตัวเล็กก่อนครับ
ไปเลยนี่กระทงของเรา นี่นะคะ กระทงของเรา โอ้ยดับดับ เอ้ยดับไหม โต
โอ้ดับเทียนดับ
เอ้ย
ระวังนะครับลื่นนะครับตรงนี้
เนี่ย
เจแปนขอให้เจแปนเป็นเด็กดีเอาตัวโต้มาให้พ่อต่อไปก่อน
ไป ของเรา
ให้เป็นเด็กดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ มองน้ำนานไม่ได้ครับตาลายเลย
ลอยเลยค่ะลอยเลย
ลอยกันเลยนะครับผมเพราะว่าน้ำเยอะ
ลอยเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ
เจแปนไปนะครับดีดีขอบคุณมาแม่น้ำคงคา ไหลขึ้นมาเลยครับรอโต้
ไปแล้ว <laughs> น่าไปแล้ว ลงมาเยอะอ่ะ ปากขึ้นมาเถอะ
สามารถลอยกระทงนะครับผม บันไดก็ค่อนข้างจะ ขึ้นยากนิดนึงครับ
นี่นะคะ นี่ ไปตรงสวยๆตรงไฟสวยๆมา ไฟสวยๆเลย
โอ้เธอหน้าไม่รู้
นะคะ พาชมแสงสีสักหน่อย คนก็เยอะมากเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ น้องโตก็บอกว่าอยากไปเล่นของเล่นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องออโต้ไปเล่นของเล่นนะคะก็ตามไปดูกันเลยนะคะ น้องออโต้ก็มาเล่นของเล่นนี่ สไลเดอร์ ดูค่ะของเล่นเยอะ มากมาย นี่ค่ะ น้องของเล่น เฮ้ย เจแปน ดูชิงช้าสวรรค์ด้วยนะ โอ้เด็กเยอะมากคนเยอะมากเลยค่ะ น้องโตเขารอเล่นสไลเดอร์อยู่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำร้อนบางคนเยอะ มาดูสไลเดอร์ก่อนนะคะ นี่ค่ะสไลเดอร์ของเรา นี่ค่ะ นี่ค่ะสไลเดอร์ โอ้ดูเด็กค่ะเยอะมากเลยนะคะ ตัวเล็กเสก็จะพากลับไปโอ้ย นะคะ นะคะ เป็นเด้งดึง นะคะ โอ้แมงก็เยอะมากเลยนะคะ ไม่เด้งดึง โอ้โห เด็กเยอะมาก คนก็เยอะมากเลยนะคะ ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์นะคะ ดูม้าหมุนก่อนนะคะม้าหมุน ม้าหมุนของเรา นี่นะคะม้าหมุนของเรา ตอนเด็กๆก็ชอบมากเลย นี่ค่ะ เราจะไปดูน้องออโต้ได้เล่นยังนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตาม ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel ด้วยนะคะ เราจะไปดูน้องออโต้กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีค่ะ